สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าต้น Fishing กันอีกแล้วนะฮะก็ ยามเช้าวันนี้ก็แปดครึ่งนะ แต่ว่าอากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะครับฟ้าครึมๆ ก็ฝนตกมา สามสี่ วันแล้วนะ ก็วันนี้จะมาลุยหมายแถว มันจะเป็นเหมือน สวนนะ ก็ไปทะลุคลอง ก็เดี๋ยวลองมาหาผลงานดูครับผม วันนี้ก็มากับชุด Abu promax สามครับ คัน Lito carita bass สิบ สิบเจ็ด นะครับ สาย พี อี Viper หนึ่งจุดห้า นะครับ สายช็อค สามสิบ ปอนด์ แล้วก็เหยื่อเดี๋ยว ดูตามสภาพหมายนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ผลงานไหมก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันหน้าหมายครับ เดี๋ยวมาลองตรงนี้ก่อนนะครับ มันเป็นน้ำเอ่อนะ น้ำเอ่อล่องปาล์ม แต่ตรงนี้ก็ต้องตีระวังระวังนะ เพราะว่ามัน ถ้าติดกิ่งปาล์มมันนี่งานเข้าเลยครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้มีตัวนะ แต่มันจะกัดไม่แค่นั้นแหละครับ อาจจะต้องตีเลี่ยงๆมันนะ มันอยู่ข้างทางเลยนะครับ คนอาจจะตีมันระแวงนะ ไงสายอ้วก ว่าแล้ว ไอ้ห่าแม่งเสียงกันลูกปลายับเลยแต่ไม่รู้ตรงไหน
เออนี่ก็บุกบักบุกบักเดี๋ยวไม่
เออ ไม่รู้ตรงไหน แล้วโอมไปไหน บอกแล้วว่าสายอ้วก เถียงกัดลูกปลาเต็มหมดแต่ไม่รู้ตรงไหน มา เดินเหยียบลูกคอก มันว่าเดินเหยียบลูกคอก ตีตีดีกว่าเดิมหน่อยใช่ไหมพอเมื่อก่อนนั้นใส่ใหญ่เกินตีแขนจะหลุดไปนิดเดียว
ไม่แต่ว่าตีเหยื่อสดมันเล่นไม่ได้พีหนึ่งผมว่าจะเอาตัวนี้ไว้ตีเหยื่อปลอมนะถึงไอตัวที่บ้านจะใส่พีสองไว้ตีเหยื่อสด
อืม
เหยื่อสดพอเราส่งมัน
เอา
ขาดเลย
เชี่ยดีไม่หัก มันอ้วก สายมันอ้วกไง
อุ้ยบิ๊กช้อนหายากด้วย
<laughs> ไม่เป็นไรถือว่าตัดสายไปในตัว
กำลังจะตัดสายอยู่เมื่อกี้นี่ สู่สายอ้วก
ก็นั่นแหละก็บอกอยู่ว่า อ้วก ไอ้ร่องนี่แปลกนะแม่งสวยแต่พี่ตีแม่งไม่เคยกัดเลยนะ
ห้องไหน
นี่ ที่ตีอยู่เนี่ย
ไม่ตรงนี้ถ้าคนผ่านคนก็ตีไง
สวย สวยแต่แม่งไม่เคยกัดไม่เคยมีอาการเลยอ่ะ ไม่รู้มีตัวเปล่า
น่าจะมีหมายถึงแต่ว่ามันบางทีมัน ค้นหาตัวยาก แต่หน้าพุ่งออกมาใส่มั้งนะ
เออต้องมีไล่บ้างแต่นี่ไม่เคยมีอาการเลย ช่วงนี้ก็ ฝนมันตกติดติดกันหลายวันนะครับก็น้ำมันเอ่อ ก็ที่ตีก็เยอะหน่อย ก็บอกแล้วจะไปทางนู้นไปไหน ก็บอกแล้วที่ตอนแรกที่จะไปทางนู้นกันจะไปไหน มาทางนี้ดีกว่า ทางนี้หมายเยอะ <laughs> เดี๋ยวมาลองหมายนี้ดูครับ <laughs> <laughs> ลองตรงนี้นะครับ ดูดิแม่งกัด กัดอยู่บนโบกอ่ะ เป็นทูครับ ปลายังอยู่นะ เอ็นทู เต็มคอครับ ว่าแล้วมันต้องมีตัวครับผม โอ้ใสดีครับ โอ้ ใสดีครับผม ตัวนี้ก็ประมาณเกือบโลได้ครับ ไซส์สวยเลยครับเปิดประเดิมตัวแรก Gen ทู ครับ โอ้ย Gen ทู เต็มปากเลยครับผม โอเคเดี๋ยวลองไปหาตัวต่อไปครับ สวยนะ ลองดูครับ เป็นน้ำน่าจะตื้นนิดเดียวเองนะ อืม ตัวเล็กครับ แม่งกัดไม่เข้า ลองตรงนี้ดู ไม่รู้ว่ามีป่ะโล่งๆเลยแต่ว่า ลองตีเลาะขอบดูครับ ขอบเนี่ยได้ลุ้นอยู่นะ ที่ไหน มันกัดไม่ค่อยได้ป่ามันเล็ก <laughs> อืม กัดแล้ว
ไม่ไม่โดนไม่ติดหรอก
ฮะ
กาดไม่เกิด
<laughs> เรียบเลย
เดินเหยื่อเล่น ปานเหยื่อเล่น ว่าแล้วกระตุก
ลองเหลี่ยมนี้ดิ สวยดี
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the
เงียบ <laughs> ลงไปทำอะไร
ได้อะ
<laughs>
มันเลยอยู่ในนั้นแน่
นั่นเห็นไหมเอาขึ้นลาวเหมือนนั้น
เออ
ที่เดิมเลยนุ้ยเห็น
อยู่ในนั้นแน่
นั่นแหละมันขึ้นในกอเขียวนะ
เออ
นั่นแหละมัน เหยื่อหัวแตกแต่ว่า ไปเดี๋ยวไปดูอีกรอบนึง
มัน
ไหนอะยังไม่ลากดิ
ลากแล้วนะ
ลากเหี้ยกูเช็คสาย เอ้า
ฆ่ามัน
หมกแล้วแม่
มาแก้แค้นนะครับ
ดูครับว่า จะได้ไม่ได้
โดดนะเว้ย
บ่อยแล้ว
ปล่อยคนแดง
อุ้ยถุงกาดเลยรอมึงไอ้ห่ากาดเปิดเลยเวน
ไม่ กูบอกแป๊บนึงงั้นกูกำลังเอากล้องขึ้นเล่นให้แล้ว
หายจ่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันกัดอีก
ไม่กูพูดถึงลูกมันหายจ้อย กัดเลยใหญ่ขนาดนั้นตัวเล็ก
อุ้ย
ไม่ใช่ตัวเล็กนั่นแหละ
อุ้ย
อุ้ย โดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดน หยาบแล้ว
วะ ไอ้มาเจอไหม ที่วะ
ดูดิกบปลอมกับกบจริงอันไหนมันจะ
เหยื่อปลอมยาถ้ากัดโดนเหยื่อปลอมตายเลยอะเพราะว่าเหยื่อจริงงั้นผมตีให้มันโมโห
อันไหนจะได้
โมโหแล้วนะพี่ ผมบอกว่าโมโหแล้วน่ะนะ
กบปลอมกับกบจริง
ถ้าวัดเมื่อกี้ตายแล้ว
อ๋อ นั่นเรียบร้อยครับ
ไปสวยว่ะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
มือวันนี้โดนแล้ว
อือหือ เต็มเต็มครับผม
นะเท่เหยียดสด
อือหือ
ไม่สวยอยู่
อืม
โอ้โหคนถ่าย เยอะจริงๆเอาครับ
สวยงาม
เอาครับ
สวยงาม
คนตกไม่ได้ถ่ายคน
โอ้
บาป
ถ่ายไม่ได้ตก
พวกคนบาป
กู
ตีคอกอย่างเดียว
แม่งเขียดแม่งหายไปเลย ดูไว้นะครับหน้าคนบาปตีคอก
บาปครับ
ตีคอกนะครับ
บาป
ได้เราเขาก็ลุมใหญ่
ตีแต่คอกนะครับ
ตีแต่คอกเทพคอก
ถ้าได้เขาไม่เป็นไรถ้าได้เราเขาก็ลุมใหญ่
เออ
ได้เราตัวเขาลุมใหญ่
คนไม่ดีนะครับ คนไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ใช่ตัวนี้
ลองดูตรงนี้ครับ <coughs> เห็นน้ำมันลงนะ น้ำน้อยมีลุ้นปลาช่อนอยู่นะ แต่จากที่มันกัดทีแรก ตัวไม่น่าจะใหญ่มาก โอ้ย น่าจะกัดไม่เข้านะ จมจม มีปลาแต่มันไม่กัดครับท่านผู้ชม ทากอีกแล้ว บิน บิน กัดปุ๊บวัดเลยครับ เจนทูครับ เต็มปาก กัดปุ๊บวัดเลยนะ เต็มปากครับผม สวยงามครับ เดี๋ยวหาตัวต่อไปครับผม อันนี้เจนทูพระเอกของงานเลยนะครับ ทั้งตัวแรกตัวที่สองเลยนะ กัดปุ๊บวัดเลยนะครับไม่ส่งนะ ผมตีเข้าไปที่ ในกอนี่นะ อืม ไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
ไซส์สวยด้วยอี
แม่งแล้วสองตัวเลยวัดแล้วลอยวัดแล้วลอยแล้วหลุด
ขนาดเวทพี่ยังลอย
ไซส์ดีเลยอะ พอๆกับตัวแรกอะ อือหือโคตรเสียดาย
แล้ววันนี้เสือกน้ำน้อยนะ
โอ้เสียดายท่านผู้ชม แม่ง ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ
ไม่ลอยเลย
อือหือตัวแรกก็ลอยนะครับ เมื่อกี้ก็ลอย ลอยเสร็จโอกาสหลุดมันเยอะนะครับเพราะว่าสายมันหย่อนนะ โอ้โหเสียดายมาก ไอ ตาเบ็ดมันไปฝังอะตัว เนื้อบอดี้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ หืมเสียดาย เอาใหม่เอาใหม่
ตีเหยื่อ
โอ้ยอย่าเสียดายเป่ง
ได้เรื่องเลยตีเขาเลยนะ
อืม เมื่อกี้ก็ไม้หนึ่ง ไอ้ยา เบื่อแบบนั้นแหละพอวัดแล้วมันโดดนะ มันชอบหลุดสายมันหย่อน
ประจำอย่างนี้ พอเราวัดแม่งโดด
โอ้โห
หลุดประจำ
แม่งเอ้ย
จริงๆขึ้นสามแต้มเข้าหมดแล้ว เฮ้ยโยนมาเหรอ
อืม จับแดกซะดีไหม ฮะ กาดแล้วเมื่อกี้หลุดไอ้ห่า เออหลุด ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมได้สองแต้มนะครับโกโอมได้สามแต้ม เท่ได้สามแต้มนะครับก็วันนี้ก็ปลากัดดีพอสมควรครับ ก็ผมก็หลุดไปสองสามตัวนะก็ ไม่เป็นไร เสียดายนั่นแหละแต่ว่า <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ วันนี้พระเอกของงานนะครับก็กบยาง Gen ทู นะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยก็ไป สั่งซื้อกันได้ครับที่เฟซเอ้ย ทุย เพจ fishingez นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วเจอกันครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ